This isn't what I look like.
คลิปนี้นะครับผมก็ขอมารีวิวกับหนังที่เปิดโลกเปิดจินตนาการกับจักรวาลแห่งชีวิตจริงและเกมนะครับ
This isn't my real body.
กับหนังที่มีชื่อว่า Ready Player One สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะ ในคลิปนี้นะครับผมก็ขอมารีวิวกับหนังอีกเรื่องหนึ่งนะที่เข้ามานานแล้วแต่พอดีเนี่ยเห็นหนังเรื่องนี้เข้ามาติดอันดับท็อป สิบ ในช่องทางของ Netflix นะครับ ก็เลยขอโอกาสนี้มารีวิวกับหนังเรื่อง Ready Player One หน่อยนะครับ แต่ว่าก่อนจะดูคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ Ready Player One นะครับ กำกับการแสดงโดย Steven Spielberg นะครับ พ่อมดแห่งวงการโลกภาพยนตร์นะ แล้วก็นำแสดงโดยไทเชอริเดนนะครับ โอลิเวีย คุก แฮนนา จอห์น คาเมน ทีเจ มิลเลอร์ ลีน่า เวส มาร์ค ไรแลนด์ เบน เมนเดลชอน นะครับ และตอนนี้ก็สามารถ stream ได้ทางช่อง Netflix แล้วสำหรับเรื่อง Ready Player One นะครับ หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือสงครามเกมคนอัจฉริยะนะ ก็เป็นหนังที่เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์ของพ่อมดแห่งวงการบันเทิงนั่นก็คือสตีเวน สปิลเบิร์กนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่จับตามองมาก แล้วก็มีกระแสที่โด่งดังมากๆ แล้วก็กวาดรางวัลหลายเวทีด้วยนะครับ กับพล็อตเรื่องของการเล่นเกมนะซึ่งเกมในที่นี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกอนาคตนะครับ กับเด็กคนหนึ่งที่มีฐานะอยู่เรียกว่าชนชั้นล่างของสังคมเลยก็ว่าได้ ใน Ready Player One เนี่ยเป็นหนังที่นอกจากจะเป็นเกมแล้วเปิดจินตนาการความเป็นเด็กกลับมาแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเป็นหนังที่ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่ หรือว่าผู้หญิงผู้ชายเพศที่สามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นหนังที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นทุกวรรณะจริงๆครับ แล้วก็เป็นหนังที่สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็มีการแฝงนัยยะการสะท้อนสังคมกัดจิกเสียดสีเอาไว้แบบเยอะมากพอสมควรเลยทีเดียวครับ ซึ่งใน Ready Player One เนี่ยผมดูหลายรอบนะ ผมบอกตามตรงว่าส่วนตัวของผมเนี่ยโคตรชอบหนังเรื่องนี้ แล้วก็เป็นหนังที่เรียกได้ว่าติดท็อป ห้าสิบ ของผมนะครับ ในหนังยอดเยี่ยมตลอดกาลสำหรับผมนะ อันนี้ย้ำไว้ก่อนว่าสำหรับผม และเมื่อดูทีละขั้นทีละตอนทีละจุดเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโหประทับใจมาก ใครที่เคยไปดูในโรงแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยต่างบอกว่าว้าว แล้วก็มาบอกต่อแนะนำให้ไปดูกันทุกคนจริงๆ เพราะว่าเป็นหนังที่ดูแล้วแบบครบรสมาก ที่สำคัญเป็นหนังที่ดูได้แบบทั้งครอบครัวด้วยนะครับ เป็นหนังแบบ Family ก็ได้ ผจญภัยก็ดี แอคชั่นก็เยอะ มีครบแบบที่ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งควรจะมีเลยจริงๆ ซึ่งสปิลเบิร์กเนี่ยกลับมาคราวนี้ผมก็พูดได้เต็มปากนะครับว่าทวงบัลลังก์ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าพอมา stream ทาง Netflix เนี่ยก็ไม่แปลกฮะที่จะเข้ามา ทวงบัลลังก์ top สิบ ของชาร์ตทาง Netflix ได้ ทีนี้มาทีละจุดเลยแล้วกันนะครับ ด้านบทภาพยนตร์นะครับ บอกเลยนะครับว่าบทภาพยนตร์ของเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูง่าย ย่อยง่าย ไร้ที่ติ ตรรกะทุกอย่าง องค์รวมภาพรวมทั้งหมด สอดคล้องสอดรับ มีเหตุมีผลกันทุกอย่างนะครับ ยากที่จะหาจุดที่จะมาติในด้านของบทได้ เรียกได้ว่าจะหนักเกินไปไหมใน part ของดราม่าของตัวละคร หรือว่าชีวิตที่กักจิกสังคมที่สอดแทรกใส่เข้ามา พอดีครับลงตัวทำออกมาได้กลมกล่อม part ที่เป็นแฟนตาซีโลกของเกมทุกอย่างทำออกมาได้ลงตัวแล้วก็หวือหวามากพอสมควร เรียกได้ว่าใครอยากจะเห็นอะไรที่เป็นเกมยอดฮิต ตั้งแต่อดีตสมัย Nintendo จนเป็นแบบ พี เอส สี่ แบบปัจจุบันหรือว่าคอมพิวเตอร์แบบที่เราเล่นเกมฮิตๆในปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าได้เห็นหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ว้าวแน่ๆกับเรื่องราวต่างๆที่สปิลเบิร์กเนี่ยใส่เข้ามา เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์แพงๆ ทั้งเพลง เกม หนังทุกอย่างที่เป็นที่ฮิตติดตาตึงใจของผู้คนทั่วโลกเนี่ยสปิลเบิร์กและค่ายหนังวอร์เนอร์เนี่ยยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์เหล่านั้น เพื่อให้เกมให้หนังให้เพลงเหล่านั้นเนี่ยได้มาอยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยเตรียมตัวตื่นตาตื่นใจกันไว้ให้ดี แต่ผมไม่รู้นะว่าถ้าเกิดเราดูผ่านสมาร์ทโฟนใส่หูฟังเนี่ยมันจะได้อรรถรสแบบเต็มตาเต็มจอหรือเปล่า ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ใครมี home theater ปิดไฟนะครับ ซื้อป๊อปคอร์นมาเปิดระบบ ห้าจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง เครื่องเสียงดีๆนะ จอใหญ่ๆ เอาให้แบบจำลองเหตุการณ์เหมือนกับว่าเราอยู่ในโรงหนัง ให้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดนะเพื่อนๆจะได้อรรถรสแบบนั้นกับการดูมหรสพครั้งนี้กับเรื่อง Ready Player One ฉะนั้นนะครับ ภาพรวมของเรื่องบททุกอย่างเนี่ยสอดคล้องผมคิดว่าทำออกมาได้แบบยอดเยี่ยมมากๆ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ อันนี้คือใครจะบอกว่าอวยก็ไม่เป็นไรนะ แต่สำหรับผมแล้วมันยอดเยี่ยมสำหรับผมมากๆเลยจริงๆด้านการแสดงนะครับ ด้านนี้เนี่ยนักแสดงทุกคนนะครับทำออกมาได้ลงตัว อาจจะไม่ได้มีการแสดงที่เรียกได้ว่ามีมิติหรือหวือหวาอะไรมาก ก็อย่างที่เห็นนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ค่อนข้างจะ mass มากพอสมควร หนังที่สปิลเบิร์กทำออกมาแบบเข้มข้น ใช้มิติเยอะ ดราม่าเยอะ ทักษะการแสดงสูงๆขั้นสุดมีเยอะ แต่ว่าไม่ใช่กับเรื่องนี้ ฉะนั้นเนี่ยการแสดงของทุกคนเนี่ยผมให้อยู่ที่ระดับตรงกลางพอดีครับ ไม่ได้แบบดีเวอร์จนแบบอินอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้แบบแย่ แต่ก็มีมิติพอสมควรใน part ของตัวละครตัวนั้นๆนะครับ โดยเฉพาะตัวของพระเอกของเราเนี่ยก็เป็นดาราที่เป็นดาวรุ่งที่แจ้งเกิดนะ แล้วก็เป็นที่จดจำในเอ่อเรื่อง X-Men part ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็มาแสดงเรื่องนี้ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้กลางๆนะ ไม่แย่แล้วก็ไม่ดี ก็คือเรียกได้ว่าสมบทบาทสมน้ำสมเนื้อนะครับ แล้ว Extra ทุกตัวตัวละครทุกตัวที่มี character บทบาทก็ทำออกมาได้ดีในแบบของเขานะครับ ก็คืออยู่ในระดับมาตรฐานพอสมควรในหนังที่เป็นแฟนตาซีแล้วก็ mass แบบนี้ อ่ะด้านต่อไปก็คือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีและเสียง อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมค่อนข้างที่จะชอบทุกอย่างทั้งด้านภาพ ด้านการตัดต่อ Visual Effect Special Effect ทุกอย่างเนี่ยทำออกมาได้ลงตัวดีมากๆ จังหวะตัดของหนังหวือหวา มุมกล้องทุกอย่างเนี่ยสมกับการเป็นผู้กำกับสปิลเบิร์กจริงๆครับ คือคุมงานสร้างทุกอย่างออกมาได้ลงตัวแบบพอดีเป๊ะ จังหวะตัด จังหวะต่อ ฉาก ซี จี อลังการงานสร้าง ซาวด์แทร็กที่ใส่เข้ามา มันลงตัวครับ เป็นหนังที่ดูแล้วจรรโลงใจ ผมบอกไว้ก่อนนะ ตอนที่ผมดูในโรงเนี่ย โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากกับการดูครั้งแรก คือมันตื่นตาตื่นใจมันเร้าใจจริงๆ เรียกได้ว่าเราอยากจะได้เห็นอะไรเราคาดหวังอะไร มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหนือความคาดหมายที่เราอยากจะได้เห็นอีกนะฮะ อย่างเราก็โตมากับเกมนะ โตมากับหนัง โตมากับเพลง มีอะไรที่ตอบโจทย์ในเรื่อง Ready Player One ทั้งหมดเลยครับ เรียกได้ว่า สตีเวน สปิลเบิร์กเนี่ยตอบโจทย์คนที่รักทั้งคอหนัง คอเกม คอเพลง เรียกได้ว่าครบรสทุกอย่างเลย และทุกอย่างที่เป็นมุมมององค์ประกอบภาพประกอบฉากแสงสีเสียง ผมคิดว่าทำออกมาได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ คือถ้าเกิด part นี้เนี่ยผมให้เลยว่า best ดีเยี่ยมแบบเยี่ยมสุดๆจริงๆครับ ฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของหนังเรื่องนี้นะ Ready Player One เนี่ยก็คงจะเป็นคะแนนอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ ผมจึงให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป
แค่โหลดแอปลงทะเบียนใส่รหัสคำเชิญ แล้วเลือกซื้อสินค้าจาก Youpik Choice แค่นี้ก็ได้เป็น Youpiker แล้ว ยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้ cashback เยอะด้วยนะ แชร์สินค้าที่เราชอบ แล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนมาซื้อจากลิงก์ของเราเลย ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้ ใครๆก็เป็น Youpiker ไปช็อปเลย
Youpik โหลดเลย
สิบเต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ Ready Player One ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป สิบ เต็ม สิบ ก็เรียกได้ว่าผมไม่รู้จะหักอะไรกับหนังเรื่องนี้จริงๆ ก็อย่างที่บอกนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เหมาะกับการเคี้ยวป๊อปคอร์นและดูไปด้วย เรียกได้ว่าดูกับเพื่อน กับพี่กับน้อง ดูกับแฟน ดูกับพ่อแม่ ปู่ย่าตายายทั้งครอบครัวเนี่ย ดูได้ครบหมดทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ แล้วสปิลเบิร์กเนี่ยทำเรื่องนี้มาเหมือนกับว่าทวงบัลลังก์ของการเป็นพ่อมดแห่งวงการบันเทิงจริงๆนะ ส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบและก็คลั่งไคล้หนังเรื่องนี้มาก ตอนที่ผมยังไม่เคยดูนะครับ ความคาดหวังของผมก็มีเยอะพอสมควรนะ แต่ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ไง คือพอไปดูแล้วมันดีจริงๆ นี่คือดูแล้ว สาม รอบนะ แล้วก็มา stream ทาง Netflix อีกรอบหนึ่ง โอ้โห ก็ยังคงความสนุกความเร้าใจ แล้วก็มีปริศนาที่เราให้ค้นหา เรียกได้ว่ายิ่งดูยิ่งได้รายละเอียด ยิ่งได้ detail ที่สปิลเบิร์กเขาแอบใส่ปริศนาเอาไว้ข้างใน เรียกได้ว่าใส่เอาไว้เยอะครับ ข้อความในหนัง ปริศนาในหนังที่ตัวพระเอกตามหาเนี่ยบางทีเราดูรอบเดียวเนี่ยผู้ชมอย่างเราเนี่ยมองรอบเดียวอาจจะมองไม่ขาดหาไม่เจอก็มีนะฮะลอง stream ดูบ่อยๆหลายๆรอบเพื่อนๆจะเห็น detail ที่เขาแอบใส่แบบนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆมาในหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีและหนังเรื่องนี้ดูกี่รอบก็ยังรู้สึกว่าลุ้นอยู่นะครับยังรู้สึกหวือหวายังรู้สึกจรวลใจและก็ยังรู้สึกทั้งสนุกทั้งมันทั้งเร้าใจมาครบครับฉะนั้นสิบเต็มสิบกับเรื่อง Ready Player One สำหรับผมนะครับก็เพื่อนๆดูแล้วใครที่ดูมาแล้วรู้สึกอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะแล้วสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลของผมนะครับอย่าเอาคำพูดของผมมาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะเพื่อนๆต้องดูด้วยตาของตัวเองใครดูมาแล้วให้คะแนนกันเท่าไหร่คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับแชร์ความรู้สึกกันให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้ดูนะส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะครับพร้อมให้ stream ทางช่อง Netflix แล้วก็ชวนเพื่อนชวนแฟนดูด้วยกันก็ได้นะครับส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันสุดท้ายนี้ก็ฝากกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะหากทีนี้ผมพูดผิดตะขัดตะขวงครับข้องหมองใจใครก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขอให้มีความสุขกับ Ready Player One หนังเรื่องนี้มีให้ stream แล้วทาง Netflix ครับ แล้วพบกันกับคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ